ดีทุกคนวันนี้แม่จุ๋มจะพาไปกินจ่ากา จ่ากาทังลอง <laughs> เราแว้นมอไซค์มาในเมืองนะ แถวแถวสามสิบหกสายเราไปดูกันร้านนี้ร้านดังนะว่าจะเป็นยังไงนี่ตอนนี้อยู่บนมอไซค์ แว้นมาไปหาร้านกันไปตามหาร้านกัน นี่ นี่อันนี้ทะเลสาบ อะไรนะโฮวันเกียมใช่ไหม นี่ทะเลสาบสามสิบหกสาย นี่มีขี่รอบ ฝั่งนี้ นี่รู้สึกว่ามันจะเข้าตอกเนี่ยซอยๆนี่แหละที่เยอะๆเนี่ยวันนั้นอะ แล้วมันจะอยู่ทางซ้ายนะร้านอะถ้าจำไม่ผิดอะ แล้วเจอป้ายแล้วที่มาตามหานี่เลย อ่านว่าจ่ากาทังลอง บอกร้านเก่าแก่นะเนี่ยเราจอดมอไซค์ก่อน มาข้างในเดินเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นแบบ โอ้ยเหมือนเป็นบ้านเป็นแบบหลายๆมีรูปปลา หลายๆชั้นเลยเนี่ย ตรอกซอยเข้ามาจากข้างในนะเนี่ย เข้าไปเลย เมนูมาแล้ว
เซตเมนู
อันนี้เป็นสองคนเหรอเป็นเซตเมนู
สองชิ้นของอันนี้ ก็ได้หมด
ที่เราสั่งจ่ากาสองชุดแล้วก็ไส้ชุดหนึ่งนะนี่เขามาเสิร์ฟแล้ว เขาจะมาเสิร์ฟแล้วก็ใส่ผักลงไปนี่เขาจะมาคนๆให้ อันนี้น้ำจิ้มกับขนมจีนกินกับขนมจีนนะ นี่เราสั่งสองชุด มาเป็นเตาแบบนี้นะ น้องเขาก็จะมาผัดผัดให้ ผักก็มีต้นหอมมีใบอะไรอ่ะผักชีลาวใช่ป่ะ นี่เป็นไส้ ก็จะมีนี่ถั่วถั่วนี่คือเติมฟรีนะกินเคียง อ่าอันนี้เป็นน้ำปลา จริงๆแล้วจ่ากาดั้งเดิมเขาต้องกินกับไอ้นี่ กะปิ แต่บางคนไม่กินกะปิก็กินน้ำปลาแล้วพวกนี้คือหอมพริกกินกับขนมจีน นี่ น้องมาตัดให้ ชุดสองคน ปลาที่เขาเอามาทำนะจะบอกว่ามันเหมือนปลาสวาย ก็ไม่ใช่นะมันไม่มันเนี่ย มันเป็นแบบเนื้อแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เหมือนเนี่ย ก็จะคนให้ แห้งๆ ไม่รู้ภาษาเวียดเรียกปลาอะไรอ่ะ อืม คล้ายๆปลาสวายแหละแต่ไม่ใช่ จาก พี่น้องเขามาผัดให้แล้วนะ ต่อไปแม่จุ๋มจะโชว์ว่ากินยังไงนะ ตอนแรกเลยเราเอานี่เอาขนมจีนก่อนนะ ใส่ไปในนี้ แล้วเราก็ตัก อันนี้มีปลา จ่าCá ก็ไส้ ก็ผักชีนะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มนะ ผสมน้ำจิ้ม ใส่เข้าไปในนี้ นี่ ใส่ที่เขาให้มา แล้วก็โรยด้วยถั่ว เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็คลุกคลุกกับขนมจีน แล้วก็กินนะ มันก็จะเค็มๆกะปิ แล้วก็ กินกับปลาตัวเนี้ยจะอร่อย ถ้าอยากเผ็ดก็ใส่ พริกเพิ่มนะ ก็เข้ากันไปอีกแบบนึงนะ แต่จะบอกว่า กลิ่นกะปิแรงมากนะ ถ้าใครที่ไม่คุ้นกับกลิ่นกะปินะ แนะนำให้กินกับน้ำปลา เพราะว่ามันแรงแรงมากจริงๆ อืม แต่โดยรวมอะหอมหอมรสชาติผักเนี้ยหอมมากๆเลย เนี่ย อืม โอเค จ่ายเงินมาแล้วนะ เช็คบิลมาแล้วสี่แสนหกเมื่อกี้นะ นี่ สี่แสนก็หกร้อยหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยอ่ะกินสองคนนะ โดยรวมก็โอเคอ่ะ ถ้าเคยมาลองนะ แต่ว่ากินทุกวันก็น่าจะแล้วแต่คนชอบนะทุกคนนี่ร้านนี้เลย ปักหมุดให้ มาแล้ว บ๊ายบาย